มาแนะนำฟังก์ชันง่ายๆใน Canva อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า Copy Style Button Function นั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะว่าฟังก์ชันนี้ทำยังไงบ้างนะคะ ในกรณีที่เราต้องการที่จะ Copy Style ของตัวอักษรให้มีความเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ฝั่ง Game Mechanic นะคะ กับฝั่ง Social Media ถ้าเราต้องการ Copy ฝั่ง Game Mechanic ให้ Social Media มีความเหมือนกันนะคะ วิธีการก็คือว่าถ้าเราต้องการที่จะ Copy ฝั่งไหนเราก็เลือกนะคะ ข้อความฝั่งนั้นนะคะ อย่างเช่นกรณีนี้นะคะ ก็เลือก 2 ข้อความพร้อมกันเลยนะคะ กดที่จุด 3 จุดตรงนี้กด Copy Style Button ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาคลุมข้อความที่เราต้องการที่จะทำให้เหมือนกันนะคะวิธีนี้เลยนะคะ เป็นวิธีที่เราไม่ต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะคำว่า Game Mechanic เราใช้สไตล์ไหนแล้วเราก็มาเปลี่ยนทีละอัน ตรงข้อความตรงนี้เราใช้สไตล์ไหนแล้วเรามาเปลี่ยนทีละอันนะคะ ซึ่งมันใช้เวลานะคะ ใช้เทคนิค Copy Style Button เลยค่ะง่ายๆนะคะ ในรูปแบบต่อไปกรณีที่เราไม่อยากจะใช้ Copy Style Button นะคะ เราสามารถที่จะกด Ctrl Alternate C และ Ctrl Alternate V ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะข้ามไปตรงนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะ Copy Style ในหน้าก่อน ไม่จำเป็นจะต้องอยู่หน้าเดียวกันก็ได้นะคะ อย่างเช่นกรณีนี้นะ กิฟก็กดจุด 3 จุดกด Copy Style Button นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกหน้าที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนนะคะ แล้วเราก็กด ตรงข้อความที่เราต้องการได้เลยนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นเหมือนกันกับหน้าเมื่อกี้เลย แต่อันนี้เป็น capital letter นะคะ แล้วก็ตัวอักษรก็มีความ ขนาดของฟอนต์นะคะ ก็มีความเท่ากันเลยนะคะ เราก็ปรับนะคะ ของเรานะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือเราต้องการ Copy อันนี้เนาะไปใส่อันนี้แค่นี้เองค่ะนะคะ เราก็ได้ขนาดเท่ากันแล้วนะคะ โอเคค่ะ มาดูวิธี Copy นะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือ Control Alternate Copy นะคะ ก็คือ Control Alternate C กับ Control Alternate V ก็คือ Paste นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ เราก็คลุมค่ะ สมมุติว่ากิฟต้องการให้ฝั่ง Game Mechanic มีความเหมือนฝั่ง Social Media เราก็คลุมตรงนี้นะคะ และเรากด Control Alternate C นะคะ เสร็จแล้วเราไปคลุมข้อความที่เราต้องการเปลี่ยนนะคะ และ Control Alternate V ค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็ออกมาเหมือนกันแล้วนะคะ เราก็เลื่อนให้มันเป็นอยู่ใน ตำแหน่งที่เราต้องการแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ ในอีกเทคนิคนึงนะคะสำหรับตัว Copy Style Button นะคะ ก็คือว่าสมมุติเรามีรูป 2 รูปนะคะ ใน Free version นะคะ เราไม่สามารถเอาภาพสีกับภาพดำมาทำให้เหมือนกันได้ อย่างเช่นเรามีภาพสีหนึ่งภาพนะคะ อย่างฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็มีภาพดำหนึ่งภาพนะคะ ในฟังก์ชันฟรีเราไม่สามารถที่จะ Copy ภาพขาวดำ เพื่อทำให้ภาพสีเป็นภาพขาวดำได้นะคะ อันนี้ก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่นะคะ แต่กรณีที่เราทำภาพและเราทำภาพโปร่งใสไว้นะคะเดี๋ยวกิฟทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ กรณีสมมุติเราทำภาพโปร่งใสอยู่ที่ 46 นะคะ เราต้องการให้ภาพทุกภาพใน presentation ของเราหรือว่าในงานของเรานี้เนี่ยอยู่ที่ความโปร่งใสที่เท่านี้เหมือนกันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งปรับทีละภาพ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ จุด 3 จุดแล้วกดตัว Copy Style ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปวางไว้บนรูปภาพที่เราต้องการ แค่นี้ค่ะ ความโปร่งใสของรูปนี้เนี่ยก็จะออกมาที่ 46 เท่ากันแล้วนะคะ โอเคนะคะ นี่คืออีกเทคนิคหนึ่งที่สามารถใช้ได้สำหรับ free version นะคะ โอเค หรือว่ากรณีที่เราต้องการที่จะ adjust ภาพสมมุติว่าเราไม่ได้ทำแค่โปร่งใสอย่างเดียวนะคะ เรายังไป adjust ภาพด้วยนะคะ เช่นกรณีสมมุติว่ากิฟไปปรับตัว ตรงนี้นะคะ ให้สี มีความต่างออกไปนะคะ อาจจะเบลอภาพเล็กน้อย อาจจะเบลอภาพเล็กน้อยนะคะประมาณนี้เนาะ สมมุติเราจะปรับอะไรก็ได้นะคะ ปรับให้ สว่างนิดนึงก็ได้ หรือแล้วแต่เราค่ะ เราต้องการที่จะปรับให้เป็นแบบไหนในภาพต้นแบบเราก็ทำจนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เราก็มากดที่จุด 3 จุดตรงนี้นะคะ แล้วกดที่ Copy Style Button แล้วก็เอาไปวางนะคะ อีกรูปหนึ่งที่เราต้องการที่จะทำให้เหมือนกันนะคะมันก็จะออกมาเหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชัน Copy Style Button ตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ โดยที่ไม่ต้องนั่งกดทีละภาพหรือทีละข้อความนะคะ มันค่อนข้างเสียเวลามากเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ฝากกดติดตาม Channel GibKornsarun ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ